วันนี้ดีใจมากเลยเพื่อนๆ ทางเทศบาลนำถังดับเพลิงมาติดตั้งให้เจ๊ถึงที่ร้านเลย เพราะว่าวันนั้นเจ๊ไปอำเภอ ไปเจอถังดับเพลิงเยอะแยะไปหมดเลย เจ๊เลยลองเข้าไปถามเขาดูเขาบอกว่า ถ้าอยากได้ก็ไปลงชื่อ แล้วก็ที่อยู่เอาไว้ ไม่เกิน 3 วันจะไปติดตั้งให้ถึงที่บ้าน พอดีว่าร้านเจ๊เป็นร้านขายแก๊ส มีวัตถุไวไฟ เขาก็อนุมัติได้เร็ว ไม่เกิน 3 วันเขามาติดตั้งให้เลยเพื่อนๆ แล้วเขาก็ดีใจที่ร้านเรามีรั้วรอบขอบชิด ในยิ่งติดตั้งไว้บริเวณในบ้านก็จะดีมากเขาบอกแบบนี้ แต่ในความคิดของเจ๊ เจ๊คิดว่ามันเป็นของสาธารณะ นึกว่าเขาจะให้ติดที่บริเวณเสาไฟอย่างเดียว จริงๆแล้ว เสาไฟเขาไม่อยากให้ติด เพราะว่าเสี่ยงต่อการถูกลักขโมย แล้วก็กลั่นแกล้งทำให้เสียหาย ทีนี้เขาดีใจที่เราติดให้ที่บ้านเลย แต่ทุกคนสามารถนำไปใช้ ไม่ใช่เฉพาะแค่เจ๊คนเดียว ทุกคนสามารถมาดึงไปใช้ได้ แต่เพียงแค่ว่ามีเราเป็นผู้ดูแลให้แค่นั้นเอง ขอบคุณสองหนุ่มมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ